ดีจ้าวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น deck ลับอีกหนึ่ง deck ของผมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็น deck อะไรก็ตามชื่อคลิปนะครับผมเป็น deck สไตร์มาโดก็คือตัวของ Strike Boom Revival กับตัวของเทียมาโดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า deck ของเราเนี่ยจะมีการ์ดอะไรกันบ้างอะไรสร้าง combo อะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ Strike Boom Leo แบบ Revival มี Ultra Shield นะครับ แดงเขียวขาวเหลือง แล้วก็ เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับ เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎของเราเนี่ยยกเว้นสปิริตนี้นะเสื่อมสภาพสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ แล้วก็อ่าระหว่าง seal เลเวลสามนะครับ สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ gem ขาวบวกหนึ่งเม็ดนะครับสิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีมะเสงเทียมาโดนะครับก็มีตี seal นะครับแล้วก็ระหว่าง seal มี Divine Strike ก็คือ Attack Step ของเราเนี่ยเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพของเราตีนะครับคู่แข่งจะไม่สามารถสั่งป้องกันได้ถ้าไม่ส่ง life ตัวเองหนึ่งเม็ดไปบ่อยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ God Army นะครับ เมื่อตีสามารถอัญเชิญมาจาก cost สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพจากบนมือแล้วก็ใน trash ได้อย่างละหนึ่งใบนะ ใส่สามเนาะเฮลวิสไอนี้นะครับ ก็ draw step ของเราเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือเพื่อการ์ดที่จั่วเนี่ยบวกหนึ่งได้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้ก็ขอข้ามไปก่อนนะมูเชล่านะครับก็คงรู้จักกันดีนะครับ Accel ระเบิดสปิริตหรือ ultimate call ไม่เกินสามเม็ดของคู่แข่งทั้งหมดนะใส่มาสองเนาะแล้วก็ต่อไปก็คงรู้จักกันดีกับราโชนะครับ limit หนึ่งก็ใส่หนึ่งอามันตี้นะครับก็เมื่อลงนะครับโม deck เราได้ สาม ใบจากนั้นนำสปิริตสีม่วงที่ไม่ใช่อามันตี้เนี่ยหรือการ์ด Brave ใน trash ของเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ Brave เอาไปสีอะไรก็ได้นะเดดไรเดอร์นะครับผมก็เมื่อลงจั่วหนึ่งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เวลสองนะครับเมื่อตีต่อจำนวนสปิริตเผ่าสีมงกุฎหรือจักรพรรดิเทพของเราหนึ่งตัวเนี่ยถอด call หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวลง reserve นะครับเอฟเฟกต์เลเวลสองไม่น่าจะได้ใช้นะ ช่างเครื่องลำดับที่ สอง Infinite Snake นะครับก็สปิริตนี้จะไม่กลับขึ้นมือหรือเข้า deck โดยเอฟเฟกต์คู่แข่งนะครับแล้วก็การ์ดบนมือเราจะไม่รับเอฟเฟกต์คู่แข่งแล้วก็ เมื่อถูกทำลายหรือสูญสลายนะครับทำลายสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่งได้หนึ่งใบ มังกรไอ้น้ำ Stream Dragon นะครับเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสีมงกุฎของเราถูกอัญเชิญเนี่ยเราสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost ตัวนี้จากบนมือได้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญจั่วหนึ่งส่วนของ Nexus นะครับ Island Root นะครับใบแปดจั่วสามัญสีม่วงเนาะใส่สามตึกละฟ้าของกองพลนะครับก็เอฟเฟกต์เหมือนกันแปดจั่วนะครับใส่สามชูริเคนพันเล่มนะครับก็ burst หลังจากมือคู่แข่งเพิ่มนะครับได้ call สองเม็ดเนาะใส่สาม Phase Change นะครับแฟตใน turn นี้ life ของเราจะไม่กลายเป็นศูนย์จากการเตะของสปิริต cost ตั้งแต่ สี่ ขึ้นไปของคู่แข่งนะครับแล้วก็รัด gem ม่วงหนึ่ง gem นะครับสามารถอัญเชิญสปิริตค่าไล่ตั้งแต่ แปด ขึ้นไปจากใน trash ของเราได้หนึ่งใบอันนี้อัญเชิญโดยจ่าย cost เนาะนี่ทีบาเรียนะครับใส่มา สองใบ Diamond Wall นะครับใส่มา สองใบแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเซฟเฟอร์ดอร์นะครับใส่มา หนึ่งใบนี่ก็คือหน้าตาการ์ดใน deck เรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู combo และวิธีการเล่นกันนะครับก็วิธีการเล่น deck เนี้ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็มีแต่จั่วนะครับจั่วหาของแล้วก็ตัวหลักที่เราเอาไว้เล่นจริงๆจะเป็นตัวของเทียมาโดนะครับแล้วก็ตัวของสไตล์บูมริโอแค่นี้เองนะ deck เราไม่มีอะไรมากจริงๆเลยสำหรับ deck นี้นะครับก็ตัวใหญ่ของเราเนี่ยมันจะ มีจุดเด่นก็คือการเล่นที่เป็นการ ตีนะครับ ตี Infinity จากตัวของ Leo นะครับ แล้วก็ตัวของ Leo เนี่ยมันสามารถมีการป้องกัน Infinity ได้ด้วยก็คือจะเป็นจุดเด่นของตัว Leo นะครับ แล้วก็ตัวของเทมาโดนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้การตีเนี่ยอ่ะ เวลาอีกฝ่ายจะบล็อกเนี่ยก็ค่อนข้างจะบล็อกลำบากนะครับ เพราะว่าต้องกิน life ตัวเองเพื่อบล็อก หรือว่าเวลาตีเนี่ยจะมีการเรียกพวกที่เป็นจักรพรรดิเทพออกมาได้ทำให้มีผลต่อการบุกค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับตัวของเทียมาโดตัวหลักของ deck เนี้ยทั้งสองตัวสามารถตี Infinity ได้นะครับ ซึ่งตัวของ Leo จะมีภาษีตรงที่ว่าอ่าตัวมันสามารถบล็อก Infinity ได้แล้วก็มี Ultra Shield ทำให้ตัวของมันเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งนะครับทำให้ช่วยเกมรับได้ดีเกมบุกก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มีการแจก gem ทำให้แบบว่าเวลาตีเนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะตีหนักหน่อยนะครับส่วนตัวของเทมาโดก็จะ support นะครับเวลาเราตีไปหลายๆ wave อย่างเงี้ยอ่ะเวลาอีกฝ่ายไม่มีการ์ดป้องกันการ์ดใบขอ turn อะไรเงี้ยอาเทียมาโดมันก็จะค่อนข้างกดดันนะครับด้วยตัวมันที่มีสอง gem อยู่แล้วแล้วก็เวลาอีกฝ่ายจะป้องกันเนี่ยก็จะต้องกิน life ตัวเองไปวอยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะกดดันได้ดีเนาะเป็นถือว่าเป็นคู่ที่คู่นรกเลยสำหรับตัวงูเล็กแล้วก็ตัวของสิงโตนะครับแล้วก็การ์ดใบที่เหลือนะครับจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ฟาร์มจริงๆนะก็อย่างตัวของ เฮลวิสไอนี้เนี่ยก็เวลาใน draw step เราใช่ไหมเรา ก็ทิ้งตัวมันจากบนมือเพื่อจั่วบวกหนึ่งนะครับเอฟเฟกมีแค่นี้นะครับจริงๆเอฟเฟกของเขาเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกเมื่ออัญเชิญอีกใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เล่นหรอกตัวนี้นะครับเอาไว้ทิ้งอย่างเดียวนะไม่มีการแบบเก็บเอาไว้เล่นบนมือไม่มีนะครับสำหรับตัวนี้ถ้ามีก็ทิ้งเพื่อจั่วนะครับเพราะว่า deck เราเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรมากนะสำหรับ deck เนี้ยก็คือ ขอแค่มีเทียมาโดเราเล่นได้เลยนะ ตัวของ Steam Dragon นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะก็คือมีเอฟเฟกเมื่ออัญเชิญนะครับได้จั่วหนึ่งแล้วก็มีเอฟเฟกลงฟรีนะครับถ้าเห็นเพื่อนที่เป็นอ่าสิบมงกุฎหรือจักรพรรดิเทพอัญเชิญออกมาเนี่ยก็จะสามารถอัญเชิญฟรีได้เลยก็คือเวลาลงเพื่อนนะครับได้ลงตัวนี้ฟรีแล้วก็ได้จั่วหนึ่งฟรีๆนะครับสำหรับใบนี้เนาะก็คือตัวที่เก่งแหละเลยมีชูริเคนพันเล่มนะครับในการฟาร์มทรัพยากรของ core เนาะว่า deck ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ core เยอะเหมือนกันในการฟาร์มจั่วหรือการปรับเลเวลนะครับในช่วง late game ที่เราจะตีแล้วอะไรเงี้ยการปรับเลเวลก็สำคัญนะก็ deck เรานะครับเป็น deck ที่เน้นตีเนาะตีแบบไม่สนอะไรอ่ะเพราะว่าเราทำ wave ตีได้เยอะไงก็ เวลาตีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปห่วงไปพะวงอะไรตัวเองนะครับเพราะเรามีการ์ดป้องกันค่อนข้างจะเยอะนะ เยอะมากๆนะมี Phase Change มี Retrieve Barrier นะครับมี Diamond Wall แล้วก็มีเซฟดอร์นะครับยังมีมูเชล่าในการ control board อีกนะครับบอร์ดในการ บุกของเราเนี่ยในการเตรียมปิดเกมของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะ Nexus อะไรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับในการแบบเออเป็นการ set board ตีเนาะ Nexus นี่ก็คือมีค่าแค่แบบแปะจั่วแล้วก็ทิ้ง gem ไว้ในสนามเพื่อเอาไว้ลดค่าไล่แค่นั้นนะครับไม่ได้มีผลอะไรต่อรูปเกมมากนักนะครับส่วนสปิริตที่เหลืออย่างเงี้ยมันก็เป็นพวกแบบเน้นฟาร์มนะครับอ่าฟาร์มของอะไรเงี้ยเราจะมีแค่ตัวของ Infinite Snake นะครับที่เอาไว้ กันมือของเราเพราะว่า deck เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอ่า magic นะครับเป็นการ์ดที่เอาไว้เอาตัวรอดนะเพราะ deck ของเราเนี่ยมันนอกจาก Leo จะบล็อก Infinity เนี่ยวิธีเอาตัวรอดอย่างอื่นของเราไม่มีนะครับเวลาเราเจอแบบพวกตีข้ามหัวอะไรเงี้ยอ่าเราก็ไม่สามารถเอาตัวรอดได้หรือมีพวกเอฟเฟกต์ยิง life อะไรเงี้ยเราเอาตัวรอดไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าต่อให้ Leo มันจะบล็อก Infinity ยังไงแต่ถ้าแบบ Leo มันบล็อกไม่ได้มันก็เท่านั้นใช่ไหมเราก็เลยมีตัวของการ์ดป้องกันเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเอาไว้ป้องกันในหลาย ๆ สถานการณ์ด้วยเนาะแล้วก็มี Infinite Snake นะครับทำให้แบบว่ามือเราอ่ะไม่รับเอฟเฟกต์อีกฝ่ายทำให้แบบว่าเออเราไม่ต้องไปโฮงพวกที่มันมีตีแล้วก็ห้ามใช้การ์ดบนมืออะไรเงี้ยอ่านะครับเราใส่ Infinite Snake มาก็เพื่อการนี้นะครับเพื่อป้องกันอะไรหลาย ๆ อย่างนั่นแหละ combo และวิธีการเล่นเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับก็คือ เน้นเกมบุกโดยตัวของเทียมาโดแล้วก็ตัวของสไตบูมลีโอนะครับในการเป็นสอง สองคู่บุกนะสองคู่นรกนะครับสำหรับอีกฝ่ายเนาะแล้วก็หาทรัพยากรด้วยการจั่วนะครับอ่ะเซตเกมไปจั่วไปนะครับแล้วก็ระหว่างจั่วก็จะได้การ์ดป้องกันมาเพื่อเอาไว้ save ตัวเองนะครับก็ deck นี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับ deck นี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับทั้งการโจมตีนะครับการบุกมีบุกไม่ยั้งแล้วก็มีการป้องกันที่ค่อนข้างจะดีการฟาร์มทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับสำหรับ deck นี้เนาะก็ตั้งบอร์ดตั้งอะไรรวดเร็วนะครับมีการป้องกันนู่นนั่นนี่การแก้ไขสถานการณ์บางอย่างเนี่ยเฉพาะจุดก็มีนะครับก็ combo และวิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย